หลังๆแม่แอดไม่ได้มาไม่ค่อยได้มาตามดูแลแล้วเพราะว่าแม่แอดก็มีงานที่เยอะขึ้นแม่แอดก็มี น้องๆรุ่นใหม่ๆที่แม่แอดต้องดูแล วันนี้มีโอกาสได้ได้ขอบคุณแล้วก็ได้มีโอกาสขอโทษ ถ้าเกิดว่า ลูกคนนี้ ทำอะไรที่ผิดพลาดไปทำให้แม่แอดไม่สบายใจ หรือ ทำให้แม่แอดต้องเสียใจ ขอโทษนะครับแม่ ยังรักแม่เสมอเหมือนเดิมไม่ต่างจากแม่ของตัวเองครับ
แม่ครับเชิญครับ หลังๆลงแต่รูปกัปตันยู ในไอจี ลงแต่รูปกัปตันยูเลยอะ ผมนึกว่าเป็นแบบคนดูแล กัปตันยูไปแล้ว
ฉันติ่งเกาหลีไง
แม่แอด แม่แอดอยากจะบอกอะไรกับพี่ชายคนโตของ โอ ไอ ซี แล้วก็ ลูกชายเราบ้างพี่พุฒครับเชิญครับ
ก็
โอ้โห ขึ้นมาก็มีลูกคอแล้วอ่ะ ไม่อยากจะนึกถึงประโยคต่อไปเลย
ก็